รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฮักฮ่อมดอย เฝ้ากอยที่จะได้มา เป็นสัญญา ว่าเฮาบ่ลืมฮีตฮอย กอยอ้ายกอย สัญญาว่าจะฮักฮ่อมดอย
กึดกอยเตออีนาย ไปไหนจะมีฮักแต่เต้าอาย บอกเคยใจหาย จะมีอย่างอายกี่คน กึดกอยเตออีนาย ไปในที่ทำน้ำตาเจ้าหล่น เปิ้นบอกเคยจะมาสน เจ้ายังทนช้ำใจอยู่ใหญ่ อุตส่าห์รอมาเพราะความห่วงใยเจ้า หันแต่เงาอายยังยิ้มได้ ยามนอนผวาเพื่ออาสาไว้ เธอยังใจหายทิ้งได้ลงคอ คนเดียว คนเดียวที่แสนซึ้งใจนั้น บอกเคยจะแปรผัน แต่วันว่าน้องนั้นจะจากไกล กึดคอยเตออีนาย หัวใจอายมีฮักเดียวคือเจ้า อยู่อย่างคนเหงา จะเจ็บปวดเรายังได้ก็ทน ตลอดเวลาอายยังเฝ้าคอยได้ เจ็บปวดใจอายยังยิ้มรื่น ดวงใจมันเพ้อมันเพ้อทุกคืน ยามนอนยังฝืนสึกอื่นอะไร ตลอดเวลายัง เฝ้าคอยได้ เจ็บปวดใจอายยังยิ้มรื่น ดวงใจมันเพ้อมันเพ้อทุกคืน ยามนอนยังฝืนสะอื้นอะไร แค่นักแค่ไหนยังฝืนยอม สุดจะตรอมเพราะความมาไกล ไปดีเถิดนายอดหักทูลใจ เธอแล้วเธอหายยังเฝ้าคอยเธอ แค่นักแค่ไหนยังฝืนยอม สุดจะตรอมเพราะความมาไกล ไปดีเถิดนายอดหักทูลใจ เธอแล้วเธอหายยังเฝ้าคอยเธอ แค่นักแค่ไหนยังฝืนยอม สุดจะตรอมเพราะความหักไกล ไปดีเถิดนายอดหักทูลใจ เธอแล้วเธอหายยังเฝ้าคอยเธอ
เพลงนี้ชื่อว่าเพลงอย่างไรครับ
ครับเพลงนี้ชื่อเพลงว่ากึดกอยเตอร์อีนาย
อ่ากึดก่อยตัวเองนายอ่ะขออนุญาตนะครับสวัสดี กัน
พี่ๆน้องนะครับ
พี่ๆน้องๆนะครับ
สิบแปดจังหวัดภาคเหนือนะครับ
พบกันแหมแล้วในรายการเพลงฮักห้อมดอยนะครับ
ครับ ห้อมดอยนะครับอยู่กับ
ปากับหมู่เฮานะฮะสองคนนี้ถ้าจะมาบ่อยหน่อยเพราะว่าเป็น
ครับ
backup ให้เพื่อนนะฮะเพลงไหนบ่เคยเล่นเฮาก็แก้กันสดๆนะครับ
<laughs>
วันนี้ก็อยู่กับไอออสพับล็อกเช่นเดิมนะครับ
ครับ ครับยังอยู่ยังอยู่นะครับ
ยังบ่ไปไหนครับยังอยู่
คลิปนี้นะครับคลิปนี้นะครับ
ตะกี้ชื่อเพลงกึดกอยเตอร์อีนาย เพลงนี้เมินเมินหรือยังครับไอ
เพลงนี้เมื่อปี สอง สองสี่
เอาคนดูเขาเกิดหรือยังนะ ตันกันก็ครับ เมินนักแกนะผมกับตันผมก็มาแกะเอาตะกี้เนี่ยนะฮะ
ผมผมผมยังเด็กมากเลยเนี่ยยังเด็กมากอยู่เลย
คน คนแต่งคืออาจารย์อาจารย์วีรพลคำมงคลอยู่วงศรีสมเพชร
โอ้ระดับ
คนที่ฮ้องเพลง
ระดับสีสมเพชรแล้วดู
เย็นฤดี
ดู
ตายแล้วอีเย็น
โอ
อีเย็น้โอ้เย็นฤดีนะ
มีกาขี้ใครนะครับ
อันนั้นตอนนี้แกเสียชีวิตไปเมินละ
อืม ครับ ก็ได้เขียนเพลงนี้ฝากเอาไว้เนาะ
ครับเขียนเพลงนี้ฝากไว้
เอามาสานทอต่อฝันกันนะครับ วันนี้อยู่กับรายการเพลงฮักห้อมดอยนะครับทางรายการ
ครับ
NBT North ช่อง สิบเอ็ด นะฮะ เปิดมาพอมากอยกันกับศิลปินล้านนาบ้านเฮาได้นะครับ
ครับอย่าลืมสนับสนุนศิลปินด้วยนะครับถ้าเห็นคลิปของพวกเราออกไปก็ช่วยกันแชร์ช่วยกันกดไลค์ด้วยนะครับทุกๆทุกๆท่านเลยนะครับขอบคุณนะครับ
ครับผม ปาครอบครัวปาญาติพี่น้องมานั่งพอมานั่งอู้จากันนะฮะ แล้วก็เราจะมาปะกันกับศิลปินล้านนาเฮาหลายๆท่านนะครับ
ครับช่วงนี้ก็เป็นตอนที่เราบันทึกบันทึกรายการนะครับก็เป็นช่วงของฤดูหนาวก็รักษาสุขภาพกันทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้สถานการณ์ของโควิดก็ยังแพร่ระบาดกันอยู่นะครับเห็นว่าอย่างนั้นครับหลายๆที่มีการแพร่ระบาดกันอยู่นะครับใกล้ๆบ้านผมก็ยังมีอยู่นะครับ
ครับ ก็ต้องระมัดระวังป้องกันตัวเก่านะครับเนาะ
ครับลูกชายไปทำงานอบตที่อบตก็ยังเป็นโควิดกันอยู่เลยนะครับณตอนนี้นะครับ
อ่า คือการป้องกันที่ดีก็คือบ่ต้องหายใจเข้าไปนะครับ
ครับผม
หายใจออกอย่างเดียวมันจึงบ่เป็นครับเนาะ
อันนั้นอันนั้นอันนั้นไม่ต้องหายใจแล้ว
อันนั้นเรียบร้อยแล้วเนาะ
อ่าเรียบร้อยแล้วไม่
อันนั้นเรียบร้อย
ก็ถ้าหายใจเข้าอย่างเดียวปุ๊บก็เรียบร้อยเหมือนกันต้องเข้า
ต้อง
กำเมือง
ออกนะฮะเข้าออก
กำเมืองก็จะว่าจีอย่างเดียว
เออจีนี่คือเนาะขนาดเป็นเคยเคยเคยอันล้านนานะยังฮู้คำว่าจี
จีจีข้าวจีนี่ชอบเลยพี่ข้าวจี
อ๋อเพราะว่าอีสานเพิ่นก็มีนะครับเพราะว่าอีสานก็มีจีเหมือนกัน
อีสานก็มีก็มีคำว่าจีครับมีคำว่าจีเหมือนกัน
จีหอยประมาณนี้เนาะ
จีหอยจีหอยครับ
แต่เป็นเพลงของคนอื่นนะครับ
ข้าวจีนี่เป็น
<laughs> เอาเอาเพลงกำเมืองแล้วกัน
ครับ
ก็จะมีหลายๆเพลงที่เราได้เตรียมเอาไว้นะครับ
ครับ
สำหรับรายการเพลงฮักฮ่อมดอยวันนี้ให้ออดปามากี่เพลงครับวันนี้
ก็
วันนี้ปามาสอง
ครับ
สองเพลงครับ
เดี๋ยวก็เพลงออสน่าจะเป็นเพลงสุดท้ายปิดท้ายสำหรับวันนี้ด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวฟังจากพี่เชนนะครับงานเก่าๆของอาจารย์จรัญนะครับ
เพลงนี้ เอฟซีเพิ่นขอมานะฮะเฮาก็บ่ได้ฮ้องเมินเหมือนกัน
ครูเพลงล้านนาเรานะครับ เอฟ ซี ทางด้านหน้าขอมานะครับ
โต๊ะหน้าด้านเวทีเอ้ยด้านหน้าเวทีนะครับ
เราต้องเราเราต้องช่วยโปรโมทด้วยว่า
อูตังปินยุ่งเลยนะ
เอฟ ซี เคิร์น
เอฟ ซี เอฟ ซี เขาจะเขินนะฮะเพิ่นขอมาบ้านอายเป็นตูบติดดินส่วนบ้านยุพินเป็นบังกะโลอายเดินเสสัดเซโซน้องใส่เตียวในวาโกอายใส่เตียวโลกาแมวลอดบ่วงบ้านน้องกินแกงฮังเลส่วนบ้านอายเพกินผักกาดจอน้องนั่งรถสีจุมอ่อนเป็นฟอร์ดฟอลคอนส่วนอายจ้องจอนขี่มอเตอร์คาร์โอ้ยกลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้วเจ้าข้ากลัวนักกลัวนากลัวชอผักกาดเจ้าตื่นขึ้นมาสีมอยไปกาดซื้อผักกาดมาจอใส่ส้มบะขามที่ฟักงองอคาบเดียวคาบเดียวบ่พอกินผักกาดจอจนต้องไก่ต้องปอง เมื่อค่ำเมื่อตอนเมื่อเจ้ามาเปิดตู้กับข้าวโอ้ผักกาดจอ อ้ายไปแอวสาวบ้านเหนือสาวมักซาบะเขือกับผักกาดจอ อ้ายไปแอวสาวบ้านใต้สาวสมักแคบไข่กับผักกาดจอ น้องสาวนาขาวอรองช่องสมักน้ำพริกอ่องกับผักกาดจอ กึดไปเป็นดีใครหุยกินยาหมูตุยกับผักกาดจอหนึ่งจอสองจอ สามจอสี่จอห้าจอ หกจอเจ็ดจอปกน้อง ผักกาดจอ ขึ้นเฮือนขึ้นเฮือนมาต้องแต่งมาเปิดพอหม้อแกงโอ้ผักกาดจอ อายไปแอวสาวบ้านเหนือสาวมักซาบะเขือกับผักกาดจอ อายไปแอวสาวบ้านใต้สาวสมักแคบไข่กับผักกาดจอ น้องสาวนาขาวอรองช่องสมักน้ำพริกอ่องกับผักกาดจอ กึดไปเป็นดีใครหุยกินยาหมูตุยกับผักกาดจอหนึ่งจอสองจอสามจอสี่จอห้าจอ หกจอเจ็ดจอปกน้อง ผักกาดจอ นี่แหละครับรายการเพลงฮักฮ่อมดอยเราจะสดๆแบบนี้เป็นธรรมชาตินะครับ
เป็นธรรมชาตินะครับพูดคุยกัน
ผิดกับพี่แบบธรรมชาติ
สบายๆวาไรตี้นะครับก็ ทักทายกันไปนะครับ สนุกสนานเฮฮากันไปนะครับพูดถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับในสังคมด้วยนะครับก็ ช่วงนี้ก็มิจฉาชีพไม่ว่าหลายๆอย่างด้วยนะครับก็ระมัดระวังกันนะครับไม่ว่าจะ จอดรถสถานที่ตามสถานที่ต่างๆตามในห้างนะครับก็ระวังกันด้วยนะครับ
ล็อกเวลาลงรถกดกดรีโมทปุ๊บต้อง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 
กดรีโมทแล้วก็ต้องเช็ค
ต้อง
เช็ค
อีกทีอยู่
ต้องต้องเช็คเนาะต้องดึงดูมกรรมเนาะครับ
เช็คเช็ครถก่อน
ใช่ใช่
บางทีรีโมทมันแบบล็อกสกรรมนะฮะ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขามีเครื่องเครื่องตัดสัญญาณ
มันมัน มิจฉาชีพมันเอาบางครั้งมันเอานี่ไป
ครับ
ไปไปใส่
อ่า
เอารีโมทไปโจนกัน
ในประตูรถ
ครับ
อ๋อไปหนีบไว้
แล้วก็
เลยไปล็อกสกรรม
ช่วงหลังมีเทคนิคเทคโนโลยีของการตัดสัญญาณด้วย
อืม
เวลากดล็อกแล้วมันไม่ล็อกบางคนก็ชะล่าใจนะครับไอ้สัญญาณล็อกยังไม่ดังติดแต่ว่าไปแล้ว
เฮาเฮาจะเฮาจะได้ว่ากลัวครับเพราะว่ามันเป็นมิตรอะ
มิตร
แต่มันมีฉาชีพต่อ <laughs> อันนี้อันตรายเนาะ
มิจฉาชีพ
ทาง
มิตรบดีนะมิตรเนี่ย
เออ อ๋อเป็น
อืม
ทาง
มิตรมิตรต่อเด็ก
เทคโนโลยีของมือถือก็ต้องระวังด้วยนะครับเรื่องของบัญชงบัญชีต่างๆอย่างอย่างผมเองผมระวังพอสมควรก็คือเวลาผมใช้มือถือผมจะใช้สองเครื่องเครื่องหนึ่งก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตเครื่องหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของแบงก์โดยเฉพาะซึ่งจะไม่มีการลงแอปอื่นๆเข้าไป
อ่า อ๋อ โอ้ช่วยอ้อยไปได้ครับอ้อยเปิ้นเป็นรุ่นเก่าเปิ้น
ครับ
เปิ้นเปิ้นฝากไว้ที่แม่บ้านเปิ้นปลอดภัยที่สุดครับเก็บเงินดีมาก
ครับ ครับ
ขนาดเอาซ่อนไว้ที่ไหนปะหมดครับ
บ้าหมด
หันว่าเอาซ่อนไว้ไว้ไฟเลี้ยว
เออ เออ
แล้ววันนั้นเอารถกันนั้นไปกาดพอดี
เป็น
เลี้ยวปุ๊บแล้วผลักซ้ายตัวแหม
อืม
อืมคือช่างเตครับมีหันปัน
ซ้ายอืมซ้าย
<laughs> มีหันปันเจอเลยงานเข้าเลย
เอ๊ะมันนึกนึกว่าไฟเสียเนาะอืมมันมันมันกระพริบมาได้
ไฟเสียอ๋อน่ะเนี่ยหันก่อน
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเงินซอมอ
ไฟบักกระพริบสกรรม เออเงินซ่อนเมีย
เงินซ่อนเมีย
อันนี้แบบบดีลอกเลียนแบบนะครับมันเป็นความสามารถเฉพาะตัวของศิลปินเราอยู่กับไอ้ออดพับร็อกเหมือนเดิมนะฮะ
จริงๆจริงๆเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะรักเมียต้องให้เมียหมดนะครับ
อืมแต่บางครั้งเขาก็อดนะเนาะเขาขยากหันขยากนี่ซื้อมาได้ละ
ลักเอาซ่อนพ่อไงล่ะ
มันเป็นสนุกสนานไปนะครับอุจจากันกับเมืองนะฮะ
แต่ แต่ถ้าซ่อนไว้แล้วไปซื้อทองให้เมียสักหมื่นเนี่ยโอเคนะ
อ่า มันมาตันได้มันมันมาตันได้บ่อันนะกะมันปะให้ก่อนนะกะ
เขาจะยิ้มทันทีเลย
เจอให้ก่อนมาถึงสกรรมอะ ไปแล้วอ่ะ
ครับ อ่ะพูดถึงเพลง
แต่กี้มีเพลงอย่างผมก็ที่เขา
มีเพลงมีเพลงอย่างแฮม
งาน
ตอนนี้
งานเพลงที่ชื่อว่า สิบสี่ กุมภานะครับเป็นเพลงที่จริงๆแต่งให้กับทาง
เพลง
NBT Chiangmai นะครับ เมื่อหลายปีที่แล้ว เมื่อหลายปีที่แล้วมันจริงจริงๆไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเพลงที่ผมแต่งขึ้นมาแล้วบังเอิญอยู่ในช่วงของสิบสี่กุมภาพอดีก่อนจะสิบสี่
ก่อนก่อนโควิดก่อนเพลงเนี่ย อื ม
แล้วพอดีทางรายการข่าวภาคเช้าของ NBT Chiangmai ก็นำไปเป็นเพลงประกอบ รายการเป็นเพลงเปิดรายการในช่วงของ
อืมครับครับ
วันที่สิบสี่ กุมภานะครับปีนั้นพอดีนะครับแต่ว่า
ต้องต้องขอบคุณเอ็น
จริงๆผมจำไม่ได้น่าจะเป็น <laughs> ครับผม
บี ทีนะ ต้องขอบคุณรายการ NBT นะเปิ้ลเอาเพลงไปโปรโมทเพื่อ
น่าจะประมาณสามสี่ ปีที่แล้วนะครับคิดว่านะครับเพลงนี้นะครับ
ก่อนโควิดเนาะ
เดี๋ยวแล้วก็ ใน เอ็ม วี ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับพี่เบิ้มการันตีเป็นคนตีบองโก้ให้นะครับใน
อ๋อ
ในเพลงนะครับ
เอ้คนคนนี้สำคัญนะ
ครับครับเดี๋ยว
ต้องมาออกสักสักวันละอ่าต้องมาออกสักวันละ
คลิปต่อไปต้องได้ออกแน่นอนนะครับอัน ในเวลาใกล้นะครับมีศิลปินมากมายนะครับที่อยู่ในคิวด้วยนะครับพี่เบิ้มการันตีท่านหนึ่งด้วยนะครับ
รักที่มอบให้เธอนั้น ผ่านคืนวันเดินนานไม่เปลี่ยน เขียนและจดในใจฉัน วันที่เราฝากใจให้กัน ทุกข์และสุขที่มีนั้น จดและจำฝังใจทุกวัน เราจะไปให้ถึงฝั่งฝันขอจำคืนวันแห่งรัก สิบสี่กุมภาพันธ์ปีนี้ฉันมีเพียงใจรักมัน มอบให้เธอนั้นเพียงผู้เดียว สิบสี่กุ มภาสายตาสื่อรักให้เธอคนเดียว จะไม่แลเลี้ยวมองหญิงใด นอกจากเธอ กุหลาบสีแดงแทนคำรักมั่น ในวันสุขทุกข์ฉันยังมีเธอ อยู่เคียงข้างกับฉันรักกันเสมอได้เธอ ผู้เป็นดวงใจ สิบสี่กุมภาปีนี้ฉันมีเพียงใจรักมั่น มอบให้เธอนั้น เพียงผู้เดียว สิบสี่กุมภาสายตาสื่อรักให้เธอคนเดียว จะไม่แลเลี้ยวมองหญิงใด นอกจากเธอ
ขอบคุณครับไม่ได้เล่นนานมากเลยนะครับตั้งแต่เพลงนี้ออกไปนะครับทาง YouTube นะครับ
ขนาดเจ้าของเพลงไม่ได้เล่นเหมือน แล้วเฮาบอกเคยฟังเพลงเฮาไปโซโล่เปิ้ลเนี่ยโอ้เฮายุ่งขนาด <laughs> ไหลพลิ้วไหวแล้วกันนะฮะ
ถือว่าปล่อยไปตามธรรมชาตินะครับสนุกสนานกันไปนะครับคุยกันไปนะครับ พี่ๆน้องๆศิลปินล้านนานะครับที่รับชมรับฟังกันอยู่ก็อย่าลืมเตรียมตัวด้วยนะครับเพราะว่าหลายท่านเราก็ทาบทามกันไปเรียบร้อยนะครับพูดคุยกันไปเรียบร้อยนะครับ
ครับ วันนี้เปิดพอกอยกันนะครับรายการเพลงฮักฮ่อมดอยนะฮะตั้งสถานี NBT North นะครับช่องสิบเอ็ดนะครับ
ครับ ครับสิบแปดจังหวัดภาคเหนือนะครับที่รับชมอยู่ฝากพี่ๆน้องๆด้วยนะครับ
หันว่าไอออสยังมีแห่งเพลงนึงก่อน
ครับมี
วันนี้จะ cover เพลงของพ่อครูเฮา
มี เจนี่ ใจใช่ใช่
เหมือนเดิมของอ้ายโมของอ้ายโมเฮา
ครับ cover ของไอจรัญเนี่ยเพลง
อ๋อครับเพลงเพลงอย่างก็ครับไอ้
มาเมีย
ไอ้ยาโอ้ไม่ได้ฟังเมินเพลงนี้นะ
อันนี้
เอาเอาง่ายๆเลยกันเนาะ
ครับ
เป็น
มาเมียนี่เป็นสาวต่างต่างประเทศ
ต่างประเทศ
เนาะ
ใช่
สมัยก่อนนี่เปิ้นเป็นความรักระหว่างพรมแดนเปิ้นจะมีขีดกั้นอาณาเขตไว้
ใช่
ยิ่งเป็นเจ้าตัวเองนะฮะเจ้าบ้านเฮาตัวเองไปฮักสาวไม่กล้าตัวเองมาได้เลยเนาะ เดี๋ยวฟังเรื่องราวจากไอออดนะครับ
ก็เลยเป็นเรื่องของกรรมของเวรเขา
เรื่องนี้มันกี่ปีมาแล้วครับไอ
เรื่องนี้มันเป็น พันปีมาแล้ว เรื่องมันมาเป็นพันปีมาแล้ว เจ้าน้อยสุขเกษมอายุได้สิบห้าปี เจ้าพ่อก็ส่งไปเรียนหนังสือที่เมืองมาละแมงปูนเมืองพม่าเนี่ย มันก็เลยเป็นเรื่องของกรรมของเวรเขา มาเมียเป็นสาวแม่กา คนพม่าเมืองมาละแมง งามล้ำเหมือนเดือนส่องแสง คนมาแย่งหลงฮักสาว มาเมียบ่ยอมฮักไผ มอบใจให้หนุ่มเจือเจ้า เป็นลูกอุปราชท้าว เจียงใหม่ แต่เมื่อเจ้าชายจบการศึกษา จำต้อง ลาจากมาเมียไป เหมือนโดนมีดสับ ดาบฟันหัวใจ ปลอมเป็นพ่อใจ นี่ตามมา เจ้าชายเป็นราชบุตรแต่สุดที่ฮักเป็นพม่า ผิดประเพณีสืบมาต้องร้างลาแยกทาง โอ้ก็เมื่อวันนั้น วันที่ต้องส่งคืนบ้านมา เจ้าชายก็จัดกระบวนจา ไปส่งนางคืนทั้งน้ำตา มาเมียตรอมใจ อาลัยคืนคม ถวายบังคม ทูลลา สยายผมลง เจ็ดบาทบาทา ขอลาไปก่อนแล้วชาตินี้ เจ้าชายก็ตรอมใจตาย มาเมียเลยไปโบสชี ความหักมักเป็นเช่นนี้ แล้ว
ลืมลืมลืมเก่าแบบเดิมละ <laughs> เอาไปสดๆแล้วกันนะครับโดยเฮือออดเป็นห้องห้องนำนะฮะ กับเรื่องราวของหญิงสาวเจ้า พม่าเนาะไอเนาะไม่ก่อนเป็นเรื่องแต่ก่อนเป็นเรื่องแต่ก่อน
พม่า เจ้าน้อยสุกเกษมฮะเป็นเป็นเป็นเรื่องแตกอะเป็นเรื่อง
ก็ว่าเราสมมุติขึ้นมา
ตอนนี้นี่รู้สึกว่าเอ่อกระดูกของเจ้าน้อยสุกเกษมก็ยังยังอยู่ที่ที่วัดสวนดอก
อ๋อมีแต่มีแต่เนาะครับเนาะ อ๋อกะครับ
ครับครับยังฝังอยู่
เคยเคยเห็นในโซเชียลเหมือนกันครับมี
อ่า ครับ
มีรูปบ้านของมาเมียด้วยนะครับครับมีรูปบ้าน
อ๋อเป็นเรื่องจริงที่เขียนขึ้นมาเนาะ
ครับ
เอาเป็นว่าเขามาเล่าสู่กันฟังตรงนี้เนาะ
เหมือน เหมือนเป็นหอพักนักศึกษาอยู่ข้างๆบ้านด้วยก็เลยอาจจะมองเห็นทางผ่านหน้าต่างอะไรเงี้ยก็ส่งสายตาให้กันอะไรเงี้ย
ครับ อ๋อแลพอนี้เนาะ
แลพอ
เลยกันเลยชอบกัน
<laughs> ก็เลยชอบกัน
อ่ะวันนี้ มาดำเนินรายการมาจนถึง สุดท้ายนะครับฝากเอาไว้กับรายการเพลงฮักฮ่อมดอยหมู่เฮาตัวนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับศิลปินรับเชิญเฮานะครับไอออดพับร็อกนะครับ
ครับ
ขอให้
ขอบคุณ
ผม
สุขภาพ
นะครับขอบคุณ
ครับครับ
แข็งแรงนะครับเนาะล่ำลากันไปก่อนแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับวันนี้ขอ
นะครับ
ฝากเอาไว้นะครับเพลงฮักฮ่อมดอย
ครับเพลงฮักฮ่อมดอยนะครับกับพวกเรานะครับกับศิลปินล้านนานะครับ
สวัสดีครับ
เมฆลอยอยู่บนยอดเขา ไร้เงาผู้คนมากมาย เสียแทรก